เฮ็ดหยังล่ะเฒ่าโอ้ยเบิ่งแต่โทรศัพท์นี่เนาะเจ้านี่เนาะ
เบิ่งโทรศัพท์แล้วเนาะมักเนาะ
เอ๊ะเฒ่า
แม่นหยัง
รถคันนี้มันชื่อไผหึจำได้บ่
โอ้ก็จำได้แล้วเนาะโอ้
บ่
ยก็ซื้อเจ้าคักๆนี่แล้วเป็นหยังข่อยเออ
ชื่อข้อยติ เอ้า
ก็รู้จักคักรู้จักแน่จำได้จำได้คักจำได้แน่
แม่นอีหลีติเฒ่า จำจำได้แท้นะ
จำได้จำได้จำได้
ดี
เออ
คือดีแท้วะ
เออจำได้
เออ
เออซื้อเจ้า
บ่
จำได้แล้วเนาะโอ้ยเป็นหยังสิจำบ่ได้
โอ้มันก็หลายปีแล้วเนาะ หลายปีแล้วรถคันนี้เนาะแม่นบ่
เออ แม่นรถคันนี้หลายปีแล้วโอ้
อืม
ยจำได้เท่าจำได้จำได้แม่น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 จำได้จำได้คักจำได้แน่
จำได้เดะเนาะแม่นบ่ ขี่ดีดีเด้รถคันนี้
แม่นชี้ดีค่ะอุ้ยคำคูณที่เท่า
ขี่ดีขนาด มีแต่เบาะนี่แหละบ่บ่ปะจักเที่ย
บ่ป่าเชียโอ้ยเดี๋ยวเถอะข่อยหาเงินได้มันๆก่อน
จำจำได้แท้นะจำได้แท้นะ
จำได้ ยังสิจำบ่ได้
ซื้อ ซื้อข่อยแม่นบ่
ซื้อเจ้านั่นละข่อยจำได้คัก
จำ จำได้แม่นบ่
จำได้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 
โอ้
จำได้คักจำได้แน่
เออดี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 เดี๋ยวลบจะเข้าด้วยข่อยไปนี่จะเข้าก่อน
ไปหยังกลับเข้ามาซื้อสับปะรดมาฝากเลยเด้อบางนัดน่ะ
เดี๋ยวค่อยมา เออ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 
เด้อ
ได้ได้
ทำบ่ได้หยังก็ได้หยังจะย่างก็ได้เอามาโลดบ่จำเป็นต้องเป็นบางนัดดอกผลไม้ละไม้น่ะ
บ่โอเคได้ได้โอเค
เออ กลับเข้ามามาฝากเลยเด้อ
เออ <laughs> เออ พอได้ใส่ <laughs> มาแล้วเฒ่า ทำอะไรอยู่
ไหนนะมาฝากข่อยบ่
เอ้า ลืมซื้อ
โอ้ยเนาะเจ้ากระได
เอ้า
ปาดเอา
ฮะ ไม่ยัง
เงินเจ้าคือหลายแท้เจ้าให้ข่อยทีเนี่ย
เอาให้แบ่งกัน
ปา
แบ่งกัน
ดอีบ่ ก็ดีแต่เนาะเบอร์เนี่ยก็ดีแท้ก็ดีแท้เท่า
ไม่ยัง ดีบ่
จะไปได้เงินมาจากไหน ฮะ
เอ้ากะรถนั่นเด้
รถเป็นหยัง ฮะ
อันที่ข้อยถามเจ้านะว่าชื่อผู้ใดน่ะจำได้บ่นั่นน่ะ จำแล้ว
จะบอกที่ว่าจะเอารถไปจำอ่ะ
แม่น จำแล้ว
บอกมึง
เอาก็ข้อยถามแล้วเด้ว่าจำได้บ่ แม่นหยัง
ข่อยตอบว่าจำได้หมายถึงว่าจำแหม่ความจำแหม่บ่แม่นว่าเอาไปจำน้ำโอ้ย
เอาข้อยถามแล้วเด้ว่าจำได้บ่จะว่าจำได้จำได้ข้อยก็ไปโอ้เงินแห่งบ่มีอยู่เนาะ
โอ้ ก็จำได้จำได้แล้วเนาะก็คนมันจำได้แหม่ บ่ได้
ก็จำจำได้ก็ไปจำแล้วเด้
โอ้ยว่ะเงืดไหลเถอะเนาะ
เอาซะนะเอาไปเบิดซะ
เอามาเบิดตัว
บ่อยู่ในบัญชีก็มีอยู่เอาไว้นี่ละอันเนี้ย ข้อยถอนมาแค่นั้นข้อยย้านใช้เบิดเขาโอนให้เลยนะ
โอ้ โอ้ย
อีหยัง ข่อยถามแล้วดิเจ้าข่อยถามว่าจำได้บ่เจ้าว่าจำได้จำได้อ่ะ
ก็จำได้แล้วเนาะก็ค่อยจำได้นะ
อ่ะก็จำแล้วก็สิเป็นหยังล่ะจำแล้วอ่ะ
มันคนละจำกันน่ะนะ
เอาจักแล้วข่อยถามดีๆได้ล่ะข่อยบ่ได้ให้ให้เจ้าดีอย่าอย่าเครียดให้ข่อย
โอ้ย
เจ้าบอกข่อยเองว่าจำได้จำได้อ่ะ
ก็จำได้แล้วเนาะก็เจ้าถามว่าจำได้บ่เนาะ
เอาก็จำแล้วดิ
ก็จำอยู่มันคนละจำนะ
ก็สร้างแล้วเจ้าจำแนวใดก็สร้างข่อยจำแนวนี้ โอ้ยหามเอ้ย
ไม่ถูนเนาะบัดนี้ เฮ้ย